สวัสดีครับ ผมพลเชษฐ์เตปันวงศ์ Cloud Engineer จากบริษัท Fusion Solution ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงฟีเจอร์ Advanced Hunting ใน Microsoft Defender for Business ครับ Advanced Hunting คืออะไร Advanced Hunting เป็นเครื่องมือสืบสวนและตรวจจับภัยคุกคามขั้นสูงที่ช่วยให้ทีมรักษาความปลอดภัย สามารถค้นหาวิเคราะห์ และเชื่อมโยงข้อมูลจากแหล่งข้อมูลหลาย ๆ แหล่งได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำครับ โดยใช้งานผ่านภาษา Query ครับที่ยืดหยุ่นทำให้สามารถระบุภัยคุกคามที่อาจซ่อนอยู่ในระบบของเราได้ครับ คุณสมบัติและประโยชน์ครับผมข้อ 1 คือการสืบสวนเชิงลึกครับ โดยใช้ภาษา Query Advanced Hunting ใช้การ Query ที่มีความยืดหยุ่น ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถตั้งคำถามกับข้อมูลในระบบได้ด้วยตัวเองครับ ผู้วิเคราะห์สามารถค้นหาเบาะแสที่ไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยเครื่องมือสืบสวนแบบเดิมๆครับ ข้อ 2 คือการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆครับ เครื่องมือนี้สามารถรวบรวมจากแหล่งข้อมูลหลาย ๆ ประเภทได้ เช่น log ของ Endpoint Network Activity และข้อมูลการแจ้งเตือนของระบบอื่น ๆ ครับ ช่วยให้มองเห็นภาพรวมของภัยคุกคามและเส้นทางการโจมตีได้อย่างครบถ้วนครับ ข้อ 3 ลดเวลาและความซับซ้อนในการตรวจจับภัยคุกคามครับ ด้วย Advanced Hunting ผู้วิเคราะห์สามารถระบุภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วครับ ซึ่งช่วยลดระยะเวลาในการสืบสวนและตอบสนองต่อเหตุการณ์ครับ การค้นหาด้วยการ query ข้อมูลครับ จะช่วยทำให้การวิเคราะห์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ 4. การปรับแต่งและการทำงานร่วมกับเครื่องมืออื่น ๆ ผู้ใช้งานสามารถปรับแต่งคำสั่ง query ให้เหมาะสมกับความต้องการของตัวเองได้ครับ Advanced Hunting ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบ และเครื่องมือวิเคราะห์อื่น ๆ เช่น Microsoft Defender ได้อย่างราบรื่น ช่วยให้การสืบสวนภัยคุกคามมีความต่อเนื่องและครบทุก ๆ มิติครับ ข้อ 5 คือการสนับสนุนจากข้อมูลย้อนหลังครับ ฟีเจอร์นี้ช่วยให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลย้อนหลังเพื่อตรวจสอบว่ามีภัยคุกคามหรือเหตุการณ์ที่อาจถูกมองข้ามไปในอดีตหรือเปล่า ช่วยให้การปรับปรุงกลยุทธ์การป้องกัน และก็เตรียมความพร้อมสำหรับภัยคุกคามใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ทั้งหมดก็คือรายละเอียดของฟีเจอร์ Advanced Hunting ครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาที่บริษัท Fusion Solution ขอบคุณครับ